เดี๋ยวมารีวิววันนี้ครับ วิ่งโบ๊ท1วันได้กี่บาทตอนนี้เวลา บ่าย 2ผมออกเช้าวันนี้บ่าย 2เดี๋ยวมาดูครับ ตัวแรกยังไม่มาเลย ตัวแรกมาแล้วครับนี่ ซ้าย โอเค25 บาท งานที่1ผ่านไป รองานตัวที่2นะนี่อยู่หน้าโรงแรมสเปซ ตรงนี้คูณด้วยนะคูณเท่าไหร่อ่ะ 1.0 หรือ 1.2 ประมาณนี้ แต่มันก็หายไปมันมาเป็นช่วงๆงานตัวที่2มาแล้วนะนี่ ขวาอยู่ไหนเอ่ย ซ้ายหรือขวา น่าจะคนนี้หรือเปล่าเนี่ย ข้ามถนนอยู่เนี่ย ไม่รู้ใช่ไหมน่าใช่ด้วย ไปไหนครับ งานตัวที่2นะ ตัวที่3มาแล้วนะ นี่ตัวที่3